รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส เดินไปตามตะวัน ลุยฟันฝ่าตะลุย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สูดอากาศแจ่มใส ไม่ว่าลมหนาวหรือร้อนยังไง จุดหมายข้างหน้ารอคอยเราก้าวไป ตามตะวันเดินตามฝันไป กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
159 Steak House ตลาดโตเกียวพลาซ่าค่ะ อยู่กับคุณอ้อมนะคะ สวัสดีค่ะคุณอ้อมค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้ำหวาน
คุณอ้อมคะ
ค่ะ
ในความตั้งใจคัดสรรสเต็กขนาดนี้ หาวัตถุดิบมาทำให้ลูกค้าทาน
ตั้งใจหนักมากค่ะเพราะว่า
หนักมากเลย
เนื่องจากว่าตัวเองเป็นคนรักความแกรมนะคะตั้งแต่ใช้ชีวิตมาเวลาเราเลือกจะทานอาหารอะไรเราก็จะเลือกที่วัตถุดิบดีราคาจับต้องได้นะคะดังนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคำว่าต้องค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราแล้วก็ให้กับลูกค้าค่ะที่สำคัญเพราะเราเอาตัวเราเป็นแบบอย่าง
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะคุณอ้อมบอกตัวนี้หน่อยซิว่าคืออะไร
ค่ะ ตัวนี้เป็นสเต็กไก่นะคะทำมาจากอกไก่นะคะแล้วก็เราคัดสรรอกไก่อย่างดีเนื่องจากว่ามันจะมีรสชาติและความนุ่มอยู่ในตัวนะคะโดยเฉพาะอกไก่ของเรานะคะจะไม่มีการติดหนังเพราะว่าเราจะใช้เป็นอกไก่ล้วนๆนะคะจะเพื่อสุขภาพแล้วก็สำหรับคนที่ต้องการ
อ๋อ ค่ะ
ลด คอเลสเตอรอลหรือว่าลดไขมันก็จะเลือกทานเป็นตัวนี้ได้เลยค่ะเป็นสเต็กไก่ของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถัดมานะคะเป็นสปาเกตตี้ white sauce ครีมแฮมเห็ด นะคะก็หรือที่เรารู้จักกันเรียกว่าคาโบนาร่านั่นเองแต่ว่า ตัวสปาเกตตี้ white sauce ครีมแฮมเห็ดนะคะก็รังสรรค์ ตัวครีมจากที่เป็นสูตรของเราเองเป็นสูตรพิเศษนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนตัวเส้นเราก็คัดสรรแบรนด์นิดนึงเพราะว่ามันจะมีความเหนียวหนึบแล้วก็จะมีความเป็นอิตาลีค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้รสชาติที่ดีค่ะ
แล้วตรงกลางนี่นะ
ตรงกลางเป็น pork chop นะคะเป็น pork chop นะคะเป็นสเต็ก
อืม
pork chop หมู
ค่ะ
เราก็คัดอีกอยู่ดี เพราะว่า pork chop ถ้าเป็นหมูที่ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องดีๆเนี่ยเราก็ต้องเลือกยี่ห้อนิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะเอาไปทำสเต็กแล้วมันจะเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ความนุ่มความอร่อยให้กับตัว pork chop จะไม่มีความกระด้าง เนื้อจะมีความฉ่ำมันบดอบชีสนะคะเป็น appetizer ของทางร้าน
อ๋อ
ซึ่งบอกเลยว่าถ้วยเดียวไม่พอต้องมีเบิ้ลค่ะ ถัดมานะคะเป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง
โอ้
การทำน้ำซอสของอ้อมใช้เวลาคิดค้นมาประมาณ 5-6 เดือนเต็มๆ เพื่อที่จะให้
5-6 เดือน
รสชาติของสปาเกตตี้มีความเป็นไทยด้วย เป็น traditional ไทย
ค่ะ
แล้วมีความกลมกล่อมเป็นพิเศษ จะไม่ไปทางหนึ่งทางใดจะไม่หวานไม่เค็มและที่สำคัญไม่มีชูรส สุดท้ายนะคะนำเสนอเป็นสเต็กสันคอหมู เราก็มาทำในกระบวนการของเรา ซึ่งรับรองได้ว่าสะอาดจริง ๆ ตัวหมักก็อร่อยมากเช่นกัน เพราะว่าสูตรพิเศษก็จะมีความฉ่ำเพราะฉะนั้นใครมาทานสเต็กที่ร้านก็จะบอกว่าสเต็กฉ่ำดีค่ะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถึงบอกไงคะว่า
ราคาไม่แพง
ร้านลับแต่ไม่ลับสำหรับเรานะคะก็คือ159 Steakhouse ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
ตั้งอยู่ที่หน้าโตเกียวพลาซ่านะคะหทัยราษฎร์31 ถนนหทัยราษฎร์แขวงบางชัน
ค่ะ
เขตคลองสามวาค่ะ
ค่ะแล้ว
พิกัดอยู่ด้านหน้าของโตเกียว
พิกัดอยู่ด้านหน้าเลย
ด้านหน้าโตเกียวเลยค่ะ เราจะเป็นบูธเป็นเหมือน pop-up store เล็กๆอะค่ะสำหรับรองรับลูกค้านะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านใดเนี่ยสนใจก็แวะมาได้เลยค่ะ
แล้วก็
เปิดทุกวัน
เวลา
เวลานะคะ วันธรรมดาตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ เปิดเร็วสุดต้องบอกก่อนแม่ค้าอยู่คนเดียว <laughs> เที่ยงครึ่งถึง 3 ทุ่มค่ะ
เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งถึง3 ทุ่ม
ค่ะก็จะมี late ไปบ้างในบางวันเพราะต้องทำสเต็กเองทำวัตถุดิบเองแล้วก็ถึงจะออกมาขายจำหน่ายให้กับลูกค้าได้
ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่ประจำมีเบอร์โทรศัพท์กันสามารถ
มีเบอร์โทรศัพท์สามารถ
แอบโทรสั่งได้เลย
แอบโทรสั่งได้แล้วก็แอบจองล่วงหน้าก่อนได้ แล้วก็นัดเวลาได้ค่ะ เราก็จะรีบออกมาทำให้
แล้ว สั่งทางออนไลน์ได้ไหมคะ
ทางส่วนทางออนไลน์ก็จะมีใน Line Man Grab นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ Robinhood
โอ
Shopee Food ค่ะ
้ ทุกแพลตฟอร์ม
ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ถ้าสมมุติว่าขับรถมารู้พิกัดละ
ค่ะ
แต่ว่าดันงงๆเราจิ้มไปที่
Google Map นะคะ
ค่ะ
search 159 Steakhouse ขึ้นทันทีค่ะ แล้วก็ในนั้นจะมีเบอร์โทรอยู่ สามารถโทรหาอ้อมได้เลยค่ะเบอร์โทรมี
เบอร์อะไรคะ
0819064139 ค่ะ อีกหนึ่งเบอร์นะคะ 0660879921 ค่ะ 9901 ค่ะ ขอโทษ
ถ้าใครอยากได้แฟรนไชส์ล่ะ
ค่ะ ในอนาคตนะคะ ก็ให้คนไหนที่สนใจนะคะ connect ไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
connect ไว้ก่อน เพราะว่าถ้าอ้อมปล่อยเมื่อไหร่แล้วอ้อมจะแจ้งให้ทราบทันทีเรามีโครงการที่จะ
เรามีนโยบายเลยแหละนะมีโครงการ
ค่ะทำเป็นแฟรนไชส์แบบเขาเรียกว่าเป็น private นะคะใช่เป็นแฟรนไชส์ยั่งยืน
อ๋อเป็น private
คือใครทำแล้วต้องอยู่ได้อยู่รอด ค่ะ
ทำแล้วต้องอยู่ได้จริงๆเอาไปขายจริงๆตอนนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ159
ค่ะ
Steakhouse กับคุณอ้อมค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ร้านเจ๊หมวยซิ่งบุฟเฟ่หมูกระทะ แล้วตอนนี้ก็นั่งอยู่กับเจ๊หมวยซิ่งสวัสดี
ดูเสื้อดูเสื้อ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับซิ่งครับ
สวัสดีค่ะเจ๊หมวยค่ะเจ๊หมวยซิ่งดังขนาดนี้ดูสิ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
อ้าวคนนครปฐมไม่มีใครไม่รู้จัก บุฟเฟ่หมูกระทะเจ๊หมวยซิ่งเพิ่งเปิดใหม่159เจ๊แค่นี้ก็เกินแล้ว แค่ลอดช่องพระเจ๊ก็เกินแล้ว
<chuckles>
ฉันสองถ้วย
จริงแล้วดูดิเนี่ยเขามีหมูสดๆไหนลองไหนบอกวิธีการที่เริ่มตรงนี้มาหน่อยครับบุฟเฟ่เกิดขึ้นมาได้ยังไง
บุฟเฟ่ต์เกิดมาได้ยังไงเกิดมาจากร้าน
ครับ
หมูสด ที่ทำ
หมูสด
ที่ขายมานานกว่า30ปีแล้วค่ะ
คือก่อนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเรามีขายแผงหมูสดตามตลาดสด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
อยู่ตลาดทุ่งพระเมรุเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อ
จ้ะ
แล้วอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเอาตรงนั้นเนี่ย
เอามาแปรรูป
มาแปรรูป
ใช่ค่ะก็มีตอนเช้าก็มีขายข้าวเหนียวหมูทอดให้
ครับ
ประชาชนได้รับประทานให้เป็น
เด็กนักเรียนอะไรแถวนี้ราคาถูกๆ
ราคาถูกๆก็เป็นกล่องละ25 บาท
อ๋อเป็นกล่องแล้วอย่างนี้เราขายกล่องเท่าไหร่ครับอย่างนี้
อย่างนี้เป็นกับข้าวก็เป็นกล่องละ50 บาท
ถูกมาก
เดี๋ยว
อันนี้50 บาทใช่ค่ะ
คือเต็มกล่องนะ เต็มกล่องนะ
50 บาทโลละ100 บาท
นี่คือครึ่งโล 50 บาท
ครึ่งโล ค่ะ
แจกฟรีใช่ไหมถ้าทำการกุศลขนาดนี้
ครึ่งโล <laughs>
ไม่ขายเพื่อนเอาฝูง
<laughs>
คือเห็นหมูกระทะเนี่ยซึ่งผมเนี่ยไปทานชุดหนึ่งอยู่กรุงเทพเนี่ยก็150แล้ว
ใช่
แล้วได้อยู่ประมาณสักอันเนี้ยแค่เนี้ยเจ๊
<laughs>
แล้วเนี่ยผมพาเจ๊มาทานเนี่ย
คืออันนี้จำกัดเวลาไหมอ่ะ
อ่า
คุณยิน
ไม่จำกัดเวลาคุณ
ไม่จำกัดเวลาด้วย
ไม่จำกัดเวลา
ผมนั่งเช้ายันเช้ายันจดปิดร้านได้เลย
ได้หมด
คุณยินรู้ไหมปกติอะ เราไปที่ไหนเขามีจำกัดเวลานะ
เอากำไรจากไหนเนี่ย อย่างน้อยก็มีอ่ะ90 นาที
90 นาที2 ชั่วโมงนี่เรา
มาตรฐาน
ใช่
ถือว่าเราแบบดีใจแล้วนะคะแต่อันนี้ คือไม่จำกัด โอ้โหเจ๊หมวย
เมนูมีอะไรบ้างไหนบอกสิ
ก็จะมีกุ้งอบวุ้นเส้น
ครับ
ฮะ
เมนู
มีกุ้งอบวุ้นเส้น
มีกุ้งอบวุ้นเส้นเมนูตามรายวันก็มียำหมูยอมี
อืม อืม ครับ
ค่ะ
คอหมูน้ำตกคลุก
อืม
คอหมูน้ำตกคอย่างน้ำตกแล้วก็มีเป็นพวกซี่โครงอบ
อืม โอ้โห
ซี่โครงอบ
ซี่โครง
ซี่โครงอบอีก
ใช่ไส้อ่อนย่าง
ไส้
คอหมูย่างอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
นี่
อะไรที่เกี่ยวกับหมูของเรามีหมดเลยค่ะ
คอหมูย่างอาตีไปจานหนึ่ง80
จ้ะ
บาทแล้ว
ใช่
อันนี้ก็คือของทานเล่นของทานแบบไปข้างนอก
แล้วอันนี้ใช่ หยิบทานแบบไม่อั้นเลย
ส่วน ในบุฟเฟ่เนี่ยเราจะมีอะไรบ้าง
ก็จะมีสามชั้น
อือฮึ
สามชั้นสไลด์สันคอสไลด์แล้วก็มีพวกเครื่องในมีเนื้อสัน
ครับ อืม อืม
มีเครื่องในทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ ส่วนน้ำจิ้มเรามีกี่แบบครับ
น้ำจิ้มมี3แบบมีซีฟู้
ครับผม
ดแล้วก็มี
จิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็มี
สุกี้ประมาณนั้นเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมง
สุกี้ค่ะ เปิดร้านก็ถ้าเป็นหมูกระทะก็เปิดตั้งแต่4 โมงถึงประมาณ5 ทุ่ม
4 โมงถึง 5 ทุ่ม
โอ้โห
ถึง5 ทุ่ม
สุดยอดของคำว่าหมูกระทะเจ๊หมวยซิ่งนะคะตอนนี้นะคะอยากจะบอกท่านผู้ชมรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของเรานะคะ
แน่นอน ครับ
ถ้าไม่ตามรายการถ้าไม่มาที่นี่จะไม่ได้เจอกับเจ๊หมวย ซิ่งของเรานะคะหมูกระทะที่นี่อร่อยจริงๆแล้วคัดสรรได้เต็มที่นะคะตอนนี้นะคะวันวันจรุดายีนกัญชนัทและเจ๊หมวยซิ่ง bye bye ไปก่อนได้ไหมคะ
บ๊ายบา
แต่
ยดีครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณสวัสดีก่อนค่ะขอบคุณเจ๊หมวยมากๆนะคะ
ขออนุญาตตั้งเตานะครับอยากถึงเวลาหิวแล้วครับ
ฮะ มาถึงจังหวัดระยองนะคะ มานั่งอยู่ที่ร้านโซยข้าวมันไก่นิคมพัฒนาระยองอยู่กับคุณเนทเจษฎาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะมาชิมคำว่าโซยข้าวมันไก่ เราอยากรู้ว่าโซยข้าวมันไก่มันเกิดมายังไงคะ
โซยข้าวมันไก่อะครับคำว่าโซยข้าวมันไก่แปลว่ากินอย่างอร็ดอร่อยทีเนี้ยครับผมอะมีทุนเดิมว่าเป็นคนที่ชอบทานข้าวมันไก่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสมาอยู่ที่จังหวัดระยองครับทีเนี้ยก็พยายามหาร้านข้าวมันไก่ที่ถูกใจตัวเองเลยครับก็ยังหาไม่เจอเราก็เลยมีไอเดียว่าเราอะครับจะเปิดร้านข้าวมันไก่ที่เป็นรสชาติของเราเองอะครับซึ่งข้าวมันไก่ที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์ครับซึ่งจะผสมผสานกับความเป็นไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไก่สิงโซยข้าวมันไก่เนี่ยเราอะครับมีการปรับสูตรให้เหมาะกับความเป็นไทยอะครับเพื่อให้คนไทยอะครับชอบแล้วก็ถูกใจแล้วก็มาลองทานที่ร้านเราครับเมนูเด็ดร้านที่ร้านเรานะครับก็จะมีอยู่หลากหลายเมนูครับแต่ว่า signature ที่ทุกคนมาแล้วครับก็คือต้องสั่งเลยก็คือเป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าที่ร้านเราอะครับก็จะมีอีกหลากหลายเมนูครับไม่ว่าจะเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อก็คือหมูกรอบชาชูหมูแดงครับบะหมี่ครับแล้วก็มีราเมงด้วยครับ
โอ้โห
ครับก็จะเป็นอาหารที่เราเอามาให้ผู้ชมดูณวันนี้เลยครับ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ราคาของเราเริ่มต้นเพียง60 บาทครับ
โอ้โห
มีแบงค์23ใบก็สามารถมาทานได้แล้วครับ
อยากทราบเวลาเปิดปิดแล้วค่ะคุณเนสว่าสามารถมาเวลาไหนได้บ้างเอ่ย
ก็สำหรับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับก็ร้านเราจะเปิด 7:30 ครับปิด 1 ทุ่มครึ่งครับ
ค่ะ
ส่วนวันอาทิตย์ครับก็จะเปิด 7:30 ครับแล้วก็ปิด 6 โมงเย็นครับ
หรือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆกลัวมาไม่ทันนะคะก็สามารถโทรมา book ไว้ก่อนได้
ได้ครับ
ไว้ที่เบอร์ไหนคะ
จะเป็นเบอร์089ครับ457 4655ครับ
ย้ำนะคะ 0894574655 ค่ะหรือท่านไหนที่ไม่สะดวกโทรศัพท์มาสามารถจองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ไหมคะ
ได้ครับที่ร้านของเราอะครับก็จะมีแพลตฟอร์มครับ จะมี Facebook Page ครับชื่อว่าโซยข้าวมันไก่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ว้าวโซยข้าวมันไก่โอ้โหรีบ book กันมาเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวคิวจะเต็มทั้งร้านพี่หวานอดกินกันนะ
ใช่
เออ
ใช่ ส่วนพิกัดนะครับถ้าจะมาเดินทางมาที่ร้านโดยตรงเลยเนี่ย
ค่ะ
มาได้ยังไงฮะ
ครับร้านของเราอะครับก็พิกัดง่ายๆครับ อยู่ในปั๊มบางจากครับ
ค่ะ
นิคมพัฒนาครับสาย 13 ครับร้านจะอยู่ระหว่างซอย 12 แล้วก็ซอย 13 ครับหรือว่าก็สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยครับคำว่าโซยนิคมพัฒนาครับ
ตอนนี้ขอบคุณคุณเนสเจษฎาเป็นอย่างสูงค่ะกับโซยข้าวมันไก่นะคะนิคมพัฒนาระยองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บ้านสวนลุงเชษฐ์นะคะอยากจะบอกว่าเป็นสไตล์บ้านสวนที่รายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของเราที่ช่องทว5 HD กดหมายเลข5มาตะลุยอยู่ที่นี่นะคะตอนนี้ดิฉันอยู่กับน้องเปิ้ลทิพารัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเปิ้ลคะ ที่นี่ทำอะไรกันบ้างคะเนี่ย
โอ้โห
ดูสถานที่ยิ่งใหญ่อลังการ
ร้านเรานะคะมีพื้นที่35ไร่เลยค่ะเป็นบ้านสวนผสม
ค่ะ
ก็คือจะมีทั้งอาหารบ่อตกปลา
ค่ะ
แล้วก็ คาเฟ่ครบวงจรเลยค่ะ
ครบวงจรเลยมีทุกอย่าง
ในอนาคตเราจะมีการทำรีสอร์ทด้วยนะคะมีที่พักให้ด้วย
โอ้ ที่นี่เลย35 ไร่โอ้ยใหญ่โตมโหฬาร
นี่เลย แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว้าว
มังคุด
โอ้
เราค่ะ
ตอนนี้ อาหาร
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวเมื่อกี้เลยมังคุด
อาหาร
มังคุด
มังคุดลำไยเต็มเลยค่ะ
แสดงว่าเต็มเลยสิ
ว้าว
มังคุดลำไยละมุดข้าวหนุนทุเรียนเงาะอ้อโอ้โหแสดงว่า
ใช่เลย
มีที่พักด้วย
ใช่เลยมีอนาคต
อ่ะ
อ๋อในอนาคต
เนี่ย ค่ะจะพัฒนาไปเรื่อย
ตอนนี้นะคะ คุณเปิ้ลขา อยู่ตรงหน้าพี่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมนี่คืออะไรมั้งคะไล่เรียงให้เราเลยค่ะ
ๆอันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นวัตถุดิบจากที่ปลูกจากที่ร้านเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ก็จะแนะนำเลยค่ะยำผักกูดนะคะคือที่ร้านก็จะปลูกผักกูดเองเลย
ยำผักกูด
ค่ะ
แล้วก็ต้มยำปลาคังน้ำใสอันนี้ก็คือ
อือหือ
signature ของร้านเลย
ค่ะ
ลูกค้าทุกคนต้องสั่งแล้วก็สเต็กเด็กแนวค่ะอันนี้เนื้อนุ่มมากแล้วก็
ค่ะ
หมูบ้านสวนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไก่สมุนไพร
อืม โอ้
ผัดกะวานไก่บ้าน
โอ้
ว้าว
นี่คือกะวานของที่สวนเองเลยนะคะ
อืม
คือมีหมดไม่ว่าจะเป็นยำผัดแกงสเต็กมีหลากหลาย่แนวค่ะพี่หวานค่ะ
อ่า ใช ใช่ ค่ะ
ยำผัดแกงทอด
ใช่
หอมอร่อยในอรุณ
เอ้ย
ในพริบตา
สวัสดิ์ยามเช้า <laughs> นะบอกแล้วนะคะ
อ่ะ เมื่อกี้นี้แอบได้ยินมาค่ะนอกจากบริการต่างๆแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเขายังมีตกปลาด้วยเดี๋ยว
ว่า
ใช่
ให้พี่เปิ้ลเนี่ยแนะนำดีกว่าว่าตกปลาเนี่ยมีราคาอะไรยังไงบ้าง
ก็คือบ่อตกปลานะคะโซนบ่อตกปลาจะเปิดตั้งแต่6
ค่ะ
โมงเช้าปิด6 โมงเย็น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าเบ็ดเข้าเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่40
ครับ
บาท
โอ
ถ้าช่างปลาออกนะคะเริ่มต้นอยู่ที่60
้
บาทต่อกิโลแ
โอ้โห
ว้า
ต่ถ้าจะเป็นพวกปลาช่อนปลาทับทิมอย่างเงี้ยก็อยู่ที่90
ว
บาทอันนี้แล้วแต่
ค่ะ
วิทยายุทธของลูกค้าเลย
เอ
โอ
จะมา <laughs> ตกปลา
้
อ
เขาที่นี่เชิญเลยนะคะ
อ่ะคิดว่าแฟนๆทางรายการของเราเนี่ยอยากจะมาสำรองที่นั่งหรือว่าอยากจะมาเสพบรรยากาศแบบนี้แล้วพี่หวานคะเราสามารถติดต่อได้ทางไหนคะคุณเปิ้ล
ช่องทาง
ค่ะ
การติดต่อของที่ร้านนะคะก็จะมีช่องทางไลน์ค่ะ
ค่ะ
เบอร์โทรนะคะของไลน์ก็จะเป็น
ครับ
ค่ะ
083 854 78 57 นะคะ
57
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
Facebook ค่ะ ชื่อบ้านสวนลุงเชษฐ์นะคะ
ว้าว
อยากเจอแต่เรื่องราวดีๆอยากมีแต่บรรยากาศพักผ่อน แล้วก็ร่มรื่นอาหารอร่อยๆต้องมาที่นี่บ้านสวนลุงเชษฐ์สไตล์บ้านสวนที่นิคมพัฒนานะคะ ปักมาที่นี่แล้วเจอกันที่ระยองค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ
ตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ครับ
ไม่รู้จะสวัสดีหรือว่าจะแบบขอบคุณคุณเปิ้ลเลยเพราะว่าเรายังไม่อยากกลับอะไรเงี้ย
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะรับรองลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
นะคะแล้วเจอกันที่นี่ค่ะ
เชิญนะคะ
ทุกคนวันนี้นะแพรจะมุ่งหน้าไประยองแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยรู้สึกเพลียมากเพราะวันเนี้ยแพรต้องขับรถไปคนเดียวเพราะงั้นเราต้องไปหาคาเฟอีนมาทำให้หายง่วงก่อนไม่รู้จะไปคาเฟ่ไหนดีมันเยอะมากแต่มีคาเฟ่หนึ่งที่สะดุดตามากๆเพราะว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นสไตล์แบบหรูหราเลยแต่ราคาเนี่ยน่ารักกำลังดีนั่นก็คือร้านชานคาเฟ่แอนด์บิสโตรซึ่งร้านนี้นะเป็นธุรกิจครอบครัวได้แรงบันดาลใจมาจากการที่อยากให้คนทำงานเนี่ยได้มีพื้นที่นั่งใช้เวลาในการทำงานเพราะร้านเนี่ยอยู่ในโซนของนิคมอุตสาหกรรมจะมีโรงงานและคนทำงานเนี่ยเยอะมากๆสไตล์ของร้านเนี่ยจะเป็นแนวนั่งชิลสงบมีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor ซึ่งร้านนะมีแบบเมนูเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือว่าอาหารและ signature ของร้านเนี่ยจะมีทั้งเครื่องดื่มเย็นเครื่องดื่มร้อนเช่นเมนูกาแฟลาเต้จะมีความละมุนจากนมและความหอมของกาแฟส่วนเมนูอาหารเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นผัดไทยกุ้งสดซึ่งทางร้านเนี่ยจะผสมสูตรซอสเองแล้วก็ยังมีคอหมูชานนะซึ่งเป็นคอหมูทอดนำไปคลุกกับซอสของทางร้านก็เป็นอีกหนึ่ง signature ที่ห้ามพลาดเลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีตำผลไม้ซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานทานกับผลไม้ทำให้เราเนี่ยสดชื่นขึ้นเลยล่ะแล้วก็ยังมีเป็นชานสเต็กรวมอีกด้วยมีทั้งหมูปลาไก่พร้อมทั้ง side dishes อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดนั่นก็คือแกงเขียวหวานโรตีเนื้อเขาจะเน้นความเข้มข้นของน้ำแกงที่ไว้ทานกับแป้งโรตีแล้วก็เนื้อสันนอกออสเตรเลียพูดแล้วก็อยากชิมกันเลยใช่ไหมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าเขาเนี่ยยังมีเมนูมากกว่า 20 เมนูให้เลือกเลยทางร้านเนี่ยยังมีบริการห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาห้องสังสรรค์หรือว่าประชุมย่อยต่างๆอีกด้วยนะเพียงสั่งอาหารขั้นต่ำเพียงแค่ 3,500 บาทขึ้นไปจะได้ใช้ห้องไปเลย 3 ชั่วโมง ซึ่งห้องเนี่ยสามารถรองรับได้ถึง 20-30 ท่านเลยถ้าเกิดว่าใครจะมานะคะเวลาเปิดปิดของร้านเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 2 ทุ่มของทุกวันเลยแต่ทุกคนขาครัวเขาเนี่ยจะปิดในเวลา 19 นาฬิกานะ ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 065-927-3424 ค่ะ ขอย้ำนะ 065-927-3424 ค่ะ หรือถ้าหากว่าท่านไหนเนี่ยอยากจองหรือสำรองโต๊ะไว้เนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ช่องทาง Facebook หรือว่า LINE ได้เลยนะ Facebook เนี่ยก็จะเป็นชานคาเฟ่แล้วก็จะเป็นชานคาเฟ่ภาษาไทย ส่วน LINE Official เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถ search ได้เลยว่าชานคาเฟ่หรือใครที่กำลังขับรถมาหรือว่ามาจากที่อื่นเนี่ยก็สามารถปักพิกัดได้ที่นิคมพัฒนาซอย 12 สาย 12 อยู่ตรงข้ามกับนิคม WHA ระยองค่ะ หรือว่าบริษัท BYD นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากพลาดคาเฟ่บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าอาหารเนี่ยเยอะมากๆ ก็สามารถมาได้ที่ชานคาเฟ่แอนด์บิสโตรค่ะ ทุกคนวันนี้แพรนัดกับพี่หวานไว้ว่าจะบินไปเที่ยวเมืองนอก แต่ budget ไม่พอ <laughs> ต้องหาค่าตั๋วก่อน แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน วันนี้แพรหาราคาตั๋วแบบประหยัดมาให้พี่หวานด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่าแพรกับพี่หวานเนี่ยจะบินไปไหนค่ะ นี่ไง ถึงแล้ววันนี้นะคะแพรก็นัดกับพี่หวานไว้ที่ Air Diamond Cafe ที่ระยองค่ะ ซึ่งเครื่องบินลำนี้นะคะเป็น Airbus A340-600 ค่ะ บอกเลยว่าเครื่องบินนี้นะคะเป็นเครื่องบินที่ยาวที่สุดในโลก แล้วก็รัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยพระราชทานนามว่าเพชรบุรีค่ะ ภายในโครงการ Air Diamond Cafe ของเราเนี่ย จะมีบริการบัตรโดยสารขึ้นเครื่องบินราคา 150 บาทต่อท่าน ซึ่งตั๋วนี้นะคะสามารถเอาไปแลกรับฟรีเครื่องดื่มได้ 1 แก้วค่ะ หรือว่าแลกเป็น snack box ได้ 1 ชุดนะคะ นี่เขาใจดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ส่วนสูงไม่ถึง 120 เซนติเมตรเนี่ยสามารถขึ้นฟรีด้วย โอ้โฮ ถ้าเกิดว่ามากันเป็นครอบครัวเนาะทุกคนเนาะ พาเด็กเล็ก โอ้โฮ พ่อแม่ลูกเที่ยวกันสนุกเลย ที่นี่นะคะเราจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาที่นี่นะแพรจะแจ้งพิกัดเอาไว้นั่นก็คือติดถนนสาย 36 ซอย 6 ก่อนถึงแยกหนองบอนหรือว่าสามารถโทรมาสำรองไว้ได้ที่ 086-828-4555 นะคะย้ำอีกทีนะ 086-828-4555 ค่ะ อ๋อทุกคนค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ภายในโครงการเนี่ยเรามีให้บริการห้องพักรายวันแล้วก็ตลาดนัดเครื่องบินด้วยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยเพราะงั้นถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดเครื่องบินลำนี้ไม่อยากพลาดไฟนี้มาเที่ยวกับแพรแล้วก็พี่หวานได้นะคะที่ Air Diamond Cafe ระยองค่ะ
ดงมาชิอิชิบะนะคะ ตอนนี้สวัสดีคุณแบงค์และคุณเอค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่หวาน คุณแบงค์ธีรพัฒน์คุณเอรวีวันนะคะ
ครับ
เป็น CEO บริหารเลยเต็มที่ทั้งสองท่าน ดงมาชิอิชิบะแปลว่าอะไรคะ
ดงมาชินี่ก็คือแปลว่าเมืองข้าวหน้าประดิบนะครับ เมืองข้าวหน้าครับด้ง
ค่ะ
ด้งก็คือเป็นข้าวหน้า
โอ
ค้รับผมเป็นถ้วยอย่างเงี้ยครับมาชิก็คือเป็นคำว่าเมืองครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อิชิบะนี่คือธีมของสาขาเราเนี่ยสาขา2เนี่ยคือเราจะทำให้เป็นคล้ายๆแนวเหมือนตลาดปลา
สดจากทะเลเลย
ทะเลเลยครับ
โอ้
ครับ
ตอนนี้เมนูแล้วคะ
เมนูก็ที่ร้านส่วนมากอย่างที่บอกนะครับเป็นดงมาชิเนี่ยก็คือเราจะเป็นข้าวด้งอยู่แล้วซึ่งข้าวด้งร้านเราก็จะเป็นข้าวหน้าประดิบเราจะเป็นร้านข้าวหน้าประดิบร้อยหน้าเจ้าแรกในประเทศไทยครับแล้วก็
ซูชิค่ะ
ซูชิเราก็มีซูชิเริ่มต้น15บาทซูชินี่คือแบบเป็นอาหารที่คนไทยนิยมทานอยู่แล้วเราก็มีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
special ก็คือเป็นซีรีส์ของโลลาวาภูเขาไฟครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นโลลาวามันปู
โอ้
ก็คือปกติไปทานที่อื่นก็จะเป็นโลธรรมดาแต่เราจะมีเป็นจุดไฟด้วยเพื่อความอุ่น
ค่ะ อ๋อมีพิเศษ
ให้ ลาวามีพิเศษครับ
ใช่จะได้หอมๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะไม่น่าจะมีที่ไหน
ค่ะ
ใน
มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่ ครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นเมนูเซตอาหารกลางวันก็จะเป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อโอชาซึเกะโอชาซึเกะก็คือว่าเวลาเราทานไปเนี่ยทานไม่หมดเนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะมีเป็นซุปชาเลยนะเติมเข้าไปในข้าวด้วยครับ ครับผมนะฮะก็จะมีทั้งเป็นหน้าข้าวหน้าเนื้อแล้วก็ข้าวหน้าปลาดิบในเซตอาหารกลางวันเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับผม ทุกเซตของอาหารกลางวันเราก็จะราคาแค่ 278 บาท
มีกี่สาขาคะตอนนี้
ตอนนี้เป็นที่นี่เป็นสาขาที่ 2 ครับ
อ๋อ
ครับผมก็อยู่คลอง3นะครับคลองหลวงตรงข้ามกับวัดเกิดการอุดมครับ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโครงการดีนครา
อ๋อ
ครับผมส่วนสาขาที่ 1 นี่จะอยู่ตรงข้างมอธรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ
โรงแรมชาโต้เชียงรากครับผมสาขาที่
ค่ะ
1 นี่จะเปิดตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึงตี 4ครับ
ตี 4เลย
ตี 4เลย
ตี 4
ครับผมส่วนสาขานี้ก็คือ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนครับผม
คุณเอ
ค่ะ
สองสาขาบริหารกันแบบสุดชีวิต คุณเอมีอะไรจะบอกอีกไหมคะ
ค่ะ
อย่างช่องทางการติดต่อล่ะ
ติดต่อค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะ ให้แจ้งได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์สาขาคลอง3นะคะ 0997566116 ค่ะ แล้วก็สาขาธรรมศาสตร์นะคะคลอง1ค่ะ 0634266023 ค่ะ
อ๋อสองที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีทั้งสองที่นะคะ หรือว่าสามารถติดตามเราได้ทาง Facebook หรือว่า TikTok นะคะ ดงมาชีค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ตอนที่ถ้าไกด์ปูปูจะพาคนมาจะต้องมายังไงบ้างอะไกด์ปูปู
ก็มาทางคลอง3นะครับ แล้วก็เข้ามาประมาณ 6 กิโลเมตร
6 กิโลเมตร
ใช่
ก็จะเจอที่นี่เลย
พอเข้ามาเสร็จสังเกตดูฝั่งขวา
ขอบคุณคุณแบงค์ธีรพัฒน์แล้วก็น้องเอ๊เราวิวันเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณ
ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ติดตามรายการแล้วเราจะเจอแต่อาหารอร่อยๆเรื่องราวดีๆ ความเป็นไปเป็นมาของร้านอาหารแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
วันนี้จะพาทุกคนมาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ Flowerland พัทยากันค่ะ Flowerland พัทยา ตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำมาบประชัน บนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ เป็นสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ ให้ทุกคนได้มาเดินชมและเก็บภาพสวยๆ มีรถกอล์ฟไว้คอยบริการ ซึ่งภายในมีจุดที่น่าสนใจหลายอย่างที่ไม่ควรพลาด ได้แก่ โดมยักษ์ ที่ภายในเนรมิตเป็นป่าหิมพานต์ที่มีรูปสัตว์ต่างๆ ให้รับชม และรูปปั้นนางพญางูขาว เพื่อไหว้สักการะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต จากนั้นยังมีถ้ำภายในเป็นสีทอง มีทั้งหินงอกหินย้อยให้เดินชม และยังมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้ หรือใครอยากเซลฟี่ให้ฉ่ำๆ ก็มีพันไม้สุดสวยหลากหลายสีสัน มาอวดโฉมให้ชมกัน หรือคนที่อยากเดินมุมมอง 360 องศา ก็มีทางเดินสกายวอล์กที่มองเห็นจากมุมสูงในมุมต่างๆ อีกทั้งยังมีสวนทุเรียนกว่า 2,000 ต้น ผลไม้นานาชนิด และสวนองุ่นที่สามารถเลือกซื้อได้จากต้น นอกจากนั้นยังมีอควาเรียมที่มีพันธุ์ปลาสวยงามหลากหลายชนิด มาอวดโฉมให้ตื่นตาตื่นใจ จะเห็นว่าพอเข้ามาที่นี่แล้วเหมือนได้มาอยู่อีกโลก โลกที่สงบเงียบ รายล้อมด้วยความสวยงามจากดอกไม้นานาพันธุ์ อีกทั้งยังมีโซนกิจกรรม ให้อาหารน้องสัตว์นานาชนิด ทั้งนกกระจอกเทศ กระต่าย เป็ด แพะ และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ช่วงหยุดยาวนี้ แวะมาที่นี่นะคะ ค่าเข้าก็ไม่แพง ผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาท ส่วนที่พิเศษกว่านั้นคือ ผู้ที่เข้าพักที่โรงแรมแหลมทองศรีราชา สามารถนำคูปองมาแสดงเพื่อเข้าชมฟรีได้ โดยเวลาเปิดปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ส่วนใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ทางช่องทางโทรศัพท์ 097 878 8888 Line Flowerland 88
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอปลางามหมาน่ารักเพทช็อป อาบน้ำตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมแมวห้องแอร์ ฟอกอากาศ 24 ชั่วโมง เริ่มต้นคืนละ 200 บาท ฟรีอาหารเปียกและทรายแมว
เผยผิวสวยใต้แสงแดดอย่างมั่นใจ First Sunscreen ขอแนะนำ Oleden Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวก
กุ๊กเอกรักอร่อยข้าวต้มบาทเดียว อาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงงานสังสรรค์
คุณโดมมาตินยุค 90 ติดต่องานบันเทิงทุกประเภททั่วประเทศ
รีสอร์ทอากาศดี ขอแนะนำเดอะเชียรีสอร์ทเชียงใหม่
ดูแลด้วยใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน การันตีคุณภาพความงามที่ The Aura Clinic
หมู่บ้านน่าอยู่ อากาศดี มีความสุขทุกครอบครัว โครงการหมู่บ้านเดอะปราณแกรนด์วิว
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า